สวัสดีครับ พบกับ Hora Time ได้เวลาทำนายดวงของคุณ และต้องบอกเหมือนเช่นเคยสำหรับการทำนายดวงนี้เป็นการทำนายตามดาวจร ไม่ได้เจาะจงดวงของใครครับ ทำนายตามลัคนา หากท่านไม่ทราบลัคนาก็สามารถฟังได้ แต่อาจจะไม่ตรงเท่าลัคนาครับ สำหรับเดือนนี้ดวงจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 นะครับ ซึ่งจากการเคลื่อนที่ของดวงดาว ต้องบอกว่าเดือนนี้ไม่ใช่เดือนธรรมดาธรรมดาเลย เดือนนี้สำหรับชาวกันย์ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย การย้ายของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่มากในทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์นี่คือดาวแห่งการทดสอบความรับผิดชอบอะไรแบบนั้นครับ แล้วการย้ายครั้งนี้จะส่งผลไปยาวๆถึง 2 ปีครึ่งเลยทีเดียว และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ในช่วงเดียวกัน ดาวดวงอื่นอีกหลายดวง ก็ไปรวมตัวกันอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า เรือนอริ เป็นเรือนแห่งอุปสรรคและความท้าทายครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังงานของดาวต่างๆ จะส่งผลกับชีวิตชาวกันย์ในแต่ละด้านยังไงบ้าง งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานก่อนเลย สำหรับเรื่องการงาน ดาวพุธซึ่งเป็นทั้งดาวประจำตัว และดาวการงานของชาวกันย์เลยนะ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ ลองนึกภาพว่าเรือนอริมันเหมือนกับห้องแก้ปัญหาด่วนของชีวิตเรา เป็นที่ที่เรื่องวุ่นวุ่นงานด่วนๆ ปัญหาเก่าๆที่ยังแก้ไม่เสร็จ มันถูกโยนมากองรวมกันไว้ตรงนี้ คือจะเหนื่อยเป็นพิเศษว่างั้นเถอะครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกจากลูกน้อง บริวาร หรือการสื่อสารผิดพลาดจนขัดแย้งกันในที่ทำงานได้ง่ายมาก เดือนนี้เหมาะกับการปิดทองหลังพระ เพราะว่าพลังงานในเรือนอริ มันไม่ค่อยเอื้อให้เราโดดเด่นหรือออกหน้าเท่าไหร่ ถ้าออกตัวแรงไปอาจจะไม่ดี อาจจะกลายเป็นเป้าให้คนวิจารณ์หรือจับผิดได้ง่ายกว่าเดิม การทำงานเบื้องหลัง การ support คนอื่นไปก่อน จะช่วยลดแรงปะทะได้ดีกว่า ถึงผลงานที่เราทำมันจะไม่มีใครเห็น มันก็จะไม่หายไปไหนครับ มันจะกลายเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งให้เราในระยะยาว เหมือนเราสะสมแต้มบุญในที่ทำงานไปก่อนละครับ จะดูเหมือนสถานการณ์ไม่ได้มีแต่เรื่องเหนื่อยๆอย่างเดียวครับ เพราะว่าหลังวันที่ 23 กุมภาพันธ์ไปแล้ว จะมีจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เมื่อดาวอังคารย้ายเข้ามา อันนี้คือจะยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีก คือดาวอังคารเป็นดาวแห่งพลังความกล้า ความลุย ลองนึกภาพว่าช่วงแรกเราอยู่ในห้องแก้ปัญหาแบบหมดแรงใช่ไหมครับ พออังคารเข้ามาปุ๊บ มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาเลย จะรู้สึกมีไฟกลับมา กล้าลุยกับปัญหาที่ค้างคาอยู่ กล้าตัดสินใจมากขึ้น แต่มีข้อควรระวังนะครับ ดาวอังคารก็เหมือนดาบสองคม มันคือดาวแห่งอารมณ์ร้อนด้วยเหมือนกัน พลังที่ได้มาก็ต้องใช้อย่างมีสติ ไม่อย่างนั้นอาจกลายเป็นการปะทะกับเพื่อนร่วมงานแทนได้ครับ คือได้พลังมาแต่ก็ต้องคุมให้อยู่ ทีนี้พอเรื่องงานวุ่นวาย มันก็มักจะลามมาเรื่องเงินเสมอ การเงินเดือนนี้ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวกัน ก็ย้ายเข้าเรือนอริเหมือนกันในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไปรวมกันอยู่ในนั้นหมดเลย แบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่าการเงินจะแย่นะครับ แต่ต้องใช้คำว่าเป็นช่วงที่เงินหมุนออกเพื่อแก้ปัญหามากกว่า คือมีเรื่องให้ต้องจ่าย เงินมักจะถูกใช้ไปกับเรื่องจำเป็น เช่น ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือแม้แต่การเอาเงินไปเคลียร์หนี้สินเก่าๆ ซึ่งก็คือการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ต้องวางแผนรัดกุมเป็นพิเศษเลยนะครับ ต้องการเงินสำรองไว้สำหรับรายจ่ายฉุกเฉินพวกนี้เลย แต่ในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจคำทำนายบอกว่าถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้คนอื่น หรือขายของมือสองจะกลับกลายเป็นดี หลักการง่ายๆเลยครับ คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ในเมื่อพลังงานทั้งหมดมันไปกองอยู่ที่ปัญหาใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงจุดที่รับแก้ปัญหาให้คนอื่น เราก็เหมือนไปอยู่ตรงกลางกระแสพลังงานพอดี อย่างเช่น อาชีพที่ปรึกษา ช่างซ่อมอะไรแบบนี้ครับ หรือธุรกิจขายของมือสอง ของมีตำหนิ ซึ่งก็คือการเอาของที่มีปัญหามาสร้างมูลค่าใหม่ ธุรกิจพวกนี้กลับจะไปได้ดีอย่างน่าแปลกใจเลยครับ นี่คือการมองโหราศาสตร์ในเชิงกลยุทธ์เลยนะ ไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว เราใช้พลังงานของดาวให้เป็นประโยชน์ได้ เอาละครับ จากเรื่องงาน เรื่องเงิน มาถึงประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของเดือน นั่นก็คือเรื่องความรัก กับการมาของดาวเสาร์ที่จะย้ายมาเล็งลัคนาชาวกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ และอยู่ไปอีก 2 ปีครึ่ง คำว่าดาวเสาร์เล็งลัคนา ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ลองนึกว่าดาวเสาร์คือผู้ตรวจสอบบัญชี หรือวิศวกรโครงสร้าง หน้าที่ของดาวเสาร์คือการตรวจสอบความมั่นคงของทุกสิ่งในชีวิตเรา การที่ดาวเสาร์เล็งลัคนา ก็เหมือนกับผู้ตรวจสอบคนนี้มานั่งอยู่ตรงข้ามเราเลย จ้องหน้าเราตรงๆ แล้วก็ถามคำถามที่จริงจังมากว่า ความสัมพันธ์ที่คุณสร้างมา มันแข็งแรงพอที่จะไปต่อในระยะยาวแล้วหรือยัง มันคือการทดสอบเพื่อความมั่นคงในอนาคตของเราเอง แล้วผลกระทบที่ชัดเจนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคำทำนายใช้คำว่า จริงจังและตึงเครียด คำว่าจริงจังในที่นี้ก็คือ ความสัมพันธ์จะถูกดึงออกจากโลกแห่งความฝัน มาสู่โลกแห่งความเป็นจริงมากๆ คือปัญหาที่เคยซุกไว้ใต้พรม จะถูกขุดขึ้นมาให้จัดการ อาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินของอีกฝ่าย ปัญหาสุขภาพของเขา หรือความรับผิดชอบในครอบครัวที่เพิ่มขึ้นมา บทสนทนามันจะเปลี่ยนไปเลยครับ จากเรื่องเที่ยวเล่น กลายเป็นเรื่องปัญหาที่ต้องแก้ร่วมกัน ความอดทนและการเสียสละจะกลายเป็นบททดสอบสำคัญของความสัมพันธ์ในช่วงนี้เลย สำหรับคนโสด ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบ หรือบทเรียนบางอย่างเสมอ มีเกณฑ์จะเจอคนที่อายุมากกว่าอย่างชัดเจน หรืออาจจะเป็นคนที่มีพันธะ มีอดีตที่ซับซ้อนติดตัวมาด้วย เพราะดาวเสาร์คือตัวแทนของกาลเวลา วุฒิภาวะ และภาระครับ คนที่ถูกดึงดูดเข้ามาก็มักจะมีคุณสมบัติเหล่านี้ติดมาด้วย เป็นความรักที่ต้องใช้ความเข้าใจสูง ไม่ใช่แบบฉาบฉวยครับ และการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนี้ย่อมส่งผลถึงสุขภาพด้วย พอดาวแห่งภาระหนักๆอย่างดาวเสาร์มาเล็ง ก็ย่อมส่งผลถึงสุขภาพกายและใจ ในทางกายต้องระวังโรคเก่า โรคเรื้อรังกำเริบครับ โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น อาการปวดหลัง ปวดเมื่อยต่างๆ และทางจิตใจก็คือ ความเครียดสะสมเลยครับ จากการที่ต้องแบกรับภาระที่มันหนักขึ้น มันก็ย่อมเหนื่อยทั้งกายและใจ แล้วยังมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในวันเดียวกันอีก คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนพลังชีวิตของเรา พอมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอริด้วย ก็อาจจะทำให้รู้สึกพลังงานตกในช่วงกลางเดือนได้ง่ายขึ้น อาจจะมีอาการเหมือนจะเป็นไข้ ตัวร้อน ปวดหัว หรือมีปัญหาเรื่องสายตาได้ง่ายขึ้น เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่าได้เวลาพักอย่างจริงจังแล้วนะ เรื่องโชคลาภเป็นโชคในสไตล์ของดาวเสาร์เลยครับ คำทำนายจะใช้คำว่า ทุกขลาภคือต้องทุกข์ก่อนถึงจะได้ลาภมันไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงนะครับ แต่เป็นโชคที่ได้มาจากหลังความเหนื่อยยากลำบาก เป็นรางวัลตอบแทนความพยายามของเรา เป็นโชคที่ต้องใช้แรงแลกมาเท่านั้นครับ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดของเดือนกุมภาพันธ์นี้กันดีกว่า แม้ดาวส่วนใหญ่จะท้าทาย แต่ดูเหมือนก็มีข้อดีซ่อนอยู่เหมือนกัน มุมมองบวกที่สำคัญที่สุดคือ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มเต้นสะสางปัญหาเรื้อรังที่แท้จริง ทุกปัญหาที่อาจจะเคยเลี่ยงมาตลอด จะถูกสถานการณ์บังคับ ให้ต้องหันกลับมาจัดการอย่างจริงจัง การย้ายของดาวเสาร์ครั้งนี้ แม้จะเหนื่อยช่วงแรก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงและแข็งแรงในระยะยาวเลยครับ เหมือนการรื้อบ้านเก่า เพื่อสร้างบ้านใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม สรุปเป็นช่วงเวลาสำคัญสำคัญของเดือนนี้ให้จำง่ายๆนะครับ จุดสำคัญมี 3 ช่วงนะครับ 1. วันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันที่ดาวการเงินย้ายเข้าเรือนอริ ให้เริ่มระวังเรื่องรายจ่ายที่เกี่ยวกับซ่อมแซมและสุขภาพ 2. วันที่ 13 กุมภาพันธ์ อันเนี้ยคือจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุด ดาวเสาร์ย้ายเล็งลัคนา เป็นวันเริ่มต้นของบททดสอบระยะยาวเรื่องความสัมพันธ์เลยครับ 3. วันที่ 23 กุมภาพันธ์ วันที่ดาวอังคารเข้ามาเติมพลังทำให้เรามีไฟกลับมาฮึดสู้กับอุปสรรค และกล้าตัดสินใจมากขึ้นครับ และนี่คือคำทำนายของชาวกันในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใคร ขอบคุณครับ